เอาละครับ ตอนนี้น้อง
อยู่ตรงไหนเนาะ
<laughs> น้องผมกำลังหาอีกหนึ่งจุดครับ ตอนนี้เรามาอยู่เส้นที่ โทรศัพท์ LG เนี่ยมันบอกทางเราเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เส้นที่มันขึ้นเนี่ย เราไม่รู้ว่า Inside BACKPACKER Office มันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะกำลังมา
มันแมนอย่างเราเราก็ให้ผู้หญิงทำงานไป
จะเจอไหมเนี่ย
<sighs> เป็นไงฮะ
เรากดออกมาจากโปรแกรมเราต้องเข้าไปใหม่นะต้องรอแป๊บหนึ่ง
นี่คือให้ดูสถานที่ตอนนี้ก่อนนะฮะ นี่คือถนนเส้นที่เรา ยืนอยู่นะฮะ สังเกตได้ว่า หิมะนะครับผม
บอกปะ เรียบร้อยไป
ได้แล้วเหรอ
ใช่แถวนี้แหละใกล้มากแล้ว
น่าจะเดินไปอีกหน่อยใช่ไหม
ใช่อีกนิดนึง
โอเค
โอเคดูตัดจ้ะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช่จริงหรือเปล่า
เจอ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 